ทาโร่โทดา
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจจะทำให้คุณหิวจนน้ำลายแตก จะมัวรออะไรครับ รีบไปหามาแดก เนื้อหาวิดีโอนี้อาจจะมีคำหยาบคาย ควรมีผู้ใหญ่นั่งดูด้วยสักสิบยี่สิบคน
แฮ่ สวัสดีทุกท่านนะครับผม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ทะโลโทดากนะครับ กินแหลกแดกยั่วนะครับผม วันนี้เป็นมาม่าเผ็ดเกาหลีโคตรเผ็ดนะทุกคน แบบนี้ เห็นไหม สามห่อไปเลยยั่วๆมาพร้อมไก่ข้าวเหนียว โอ้โห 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 เผ็ดแน่นอน อือหือ โรยน้ำมันหน่อย รู้สึกเส้นมันจะแห้งนะครับ ทานหมดไม่หมดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม โคตรแดง มา คำแรก อือหือ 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 คำแรกก็โดนซะแล้ว โอ้โห ไม่ใช่ข้างหลังนี้เป็นต้นมะปรางนะครับ อืม เหมือนเครื่องปรุงจะอย่างละลายไม่หมด เกมไก่นี่สุดยอดมาก มีข้าวเหนียวด้วย ส่วนตัวนะว่าผมว่ามันยังไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ ต้องลองของมาเลเซียครับ สามกล่องมันจะไปหมดได้ไงอ่ะ ผมว่าไปนานๆเริ่มเผ็ดแล้วนะ มะปรางนะครับกำลังจะติดติดช่อแล้ว เดี๋ยวปีใหม่นี้ก็ออกได้กินแหละ กุมมกรากุมภาเนี่ยฮะเป็นหน้าของมะปราง ทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝากติดตามทะโลโทดากนะครับผม เพจก็มีเพจทะโลโทดากแฟนเพจนะครับผมผู้ติดตามจะสองแสนแล้วนะครับผม ส่วน TikTok ก็ทะโลโทดากนะครับอ่าโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
โลโทดาก